อ่ะเรามาแก้สมการกันต่อ นักเรียนครับ ตัวเนี้ยตัวแปรเนี่ยมันอยู่ทางด้านล่างใช่ไหมก็คือ หกสิบ หารด้วย a เท่ากับ สอง เมื่อตัวแปรอยู่ทางด้านล่างเนี้ยเราทำยังไง เราต้องกำจัดตัวแปรที่อยู่ทางด้านล่างเนี่ยทิ้งไปก่อน วิธีการก็คือว่าให้นักเรียนเอา a นะ คูณทั้งฝั่งซ้ายและคูณทั้งฝั่งขวา นักเรียนลองดูฝั่งซ้ายนะ a ส่วนด้วย a มันตัดกันมันจะเหลือ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง คูณกับอะไร คูณกับ หกสิบ เราก็เขียนแค่ หกสิบ แบบนี้ก็ได้นะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือ a คูณกับ สอง ใช่ไหมเราเขียนเป็น สอง อะไร สองเอ นะครับ จากนั้นเราต้องการกำจัดตัว สอง ตัวนี้ทิ้งไปก็คือให้เราเอา สอง หารทั้ง สอง ข้าง ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นักเรียนดูฝั่งนี้ก่อน สอง กับ สอง มันตัดกัน เหลือตัวอะไร เหลือตัว a อีกฝั่งหนึ่งก็คือ หกสิบ หารด้วย สอง หกสิบ หารด้วย สอง มีค่าเท่ากับ สามสิบ ครูจะตอบเลยนะว่า a จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ